ก็อะไรนะ ยินดีต้อนรับสี่ทุกท่านด้วยนะฮะ ที่หลงเข้ามาดูไลฟ์ นี่ ว่า เรา ออกสร้างใหม่ดีกว่า
Welcome back. There's some jobs ready for you.
ไม่อยากเล่นแมปใหญ่ๆ
I've gathered a list of other hunters asking for help.
Select job Street House นี่ เออ Street House เราเอา Intermediate แล้วกันเนาะ ไอ้เหี้ย เออ Intermediate แล้วกัน Amateur ก็กลัวจะง่ายไป เลือก Professional ก็กลัวจะบัดซบไป เอากลางๆแล้วกันนะ กลางๆ อ่า บากะแคทหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ follow มาขอบคุณมากครับ เออ ออกไม่ได้เหรอ ออกได้นี่นะ เราไปกันเลยดีกว่า อ่ะ
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. And remember to check the whiteboard for help. I've got a report that suggests a possible ghost sighting.
นั่นไง ปัญหามาละ ลืม ลืมแอดของว่ะ ตายห่าละ เฮ้ย เหนื่อยใจกับตัวเอง มีแต่อุปกรณ์ล่าผีเบื้องต้น อนาถมาก ไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมิด้วย โอ้โห ตายห่าแล้ว แล้วกูจะล่าผียังไงวะเนี่ย ลืมแอดของ เป็น เป็นนักล่าผีที่ไม่รู้จักการเตรียมตัว อนาถใจมาก ถ้ามันล่าง่ายๆก็คงดีอะนะ เปิดดิ เออ นั่นแหละ เปิด เปิด เออ เออ ลืมดูชื่อผี ตายละ งั้นน่ะ What type of ghost clean Use smudge stick Have a witness ghost event Capture a photo of ghost ต้องถ่ายรูปผีให้ได้อีก โอ๊ย ตาย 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 Elizabeth Elizabeth เออ จำไว้ Elizabeth เออ มันคง เออ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้ง คิดว่านะ กล้องไม่เอาไปแล้วกัน เอา thermo thermo ไอไอ อี เอ็ม เอฟ Elizabeth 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 Hello Elizabeth Hello Can you hear me Elizabeth Give us a sign Elizabeth Can you hear me ไอ้สัตว์ ใครมันให้ห้อยกระป๋องไว้อย่างนี้วะ ถามจริง ห่วย Fuck you I'm not scared Elizabeth Do you wanna go out with me? Uh, Elizabeth Elizabeth Can you hear me?
Five minutes later.
มันอยู่แถว Can you hear me? Give us a sign. กดอะไรวะ โอเค Spirit Box อ้าวนี่มันไม่ใช่กล้องวิดีโอนี่นะ กดผิดอีก วอย หมุนยังไงวะ อ๋อนี่ไง โรเทตได้ละ กลับไปที่รถดูแป๊บ ว่ามันมีไอ้ Spirit Orb หรือเปล่า ดูเหมือนจะไม่มี Spirit Orb นะ เท่าที่ดู งั้นเราจะเชื่อว่าไม่มีไปก็แล้วกันนะ มาดูว่ามีรอยนิ้วมือไหม อี เอ็ม เอฟ สามละ เออ ฟาก
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
ไอ้เหี้ย เรดเหรอวะ <coughs> ผีเปิดประตูได้ขอบคุณครับ